สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของความสวยงาม จากงานศิลปะประดิษฐ์จากผ้าใยบัวนะคะ ซึ่งงานศิลปะประดิษฐ์จากผ้าใยบัวนั้น เป็นงานศิลปะที่กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายอยู่ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วได้รับความนิยมมานานแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีทีท่าว่าจะได้รับความนิยมตลอดไปอย่างยาวนานนะคะ เนื่องจากว่าเป็นงานที่มีความงดงามสามารถที่จะประดิษฐ์และดัดแปลงเป็นงานประดิษฐ์ได้ตามจินตนาการของทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉัน ขอนำท่าน มารู้จักกับงานประดิษฐ์สับปะรดใยบัวนะคะ ซึ่งก็จะขอพูดถึงวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของสับปะรดก่อนนะคะ สิ่งแรกที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผ้าใยบัว นะคะทำไมดิฉันนำมาให้ท่านดูเยอะจังนะคะ เนื่องจากว่าสับปะรดที่จะประดิษฐ์ในวันนี้เป็นสับปะรดเจ็ดสีค่ะ ซึ่งจะต้องใช้ผ้า เจ็ดสีด้วยกันนะคะ ก็จะใช้สีเขียวเข้มเขียวอ่อน สีเหลืองอ่อนเหลืองทอง สีส้มอ่อน ส้มแดงแล้วก็สีแดงนะคะ ซึ่งผ้าใยบัวนั้นมีสีสันต่างๆมากมายให้ท่านได้เลือกใช้ ไม่เพียงแต่จะนำมาทำสิ่งประดิษฐ์นะคะ ท่านสามารถนำไปดัดแปลงเป็น ประกอบฉากอย่างที่ด้านหลังของดิฉันที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นสีสันของผ้าใยบัวทั้งสิ้นแม้กระทั่งตัวหนังสือนะคะ ก็เป็นการประดิษฐ์ขึ้นจากผ้าใยบัวทั้งสิ้น ซึ่งจะเห็นว่าสวยงามสดใสมากนะคะ ค่ะ นอกเหนือจากผ้าใยบัวแล้วนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆ แต่ดิฉันขอย้ำนิดนึงว่าผ้าใยบัวที่ดิฉันถืออยู่ในมือนี้ หรือที่นำมาทำเป็นงานประดิษฐ์จากผ้าใยบัวนี้นะคะ เอ่อไม่ใช่ถุงน่องนะคะ เป็นผ้าใยบัวที่ ทอขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะสำหรับ เป็นงานประดิษฐ์เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถนำไปใส่เป็นถุงน่องได้ ยกเว้นแต่ว่าท่านเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจริงๆนะคะ ก็ ท่านเป็นผู้นำแฟชั่นใหม่ท่านอาจจะไปดัดแปลงเป็น ถุงน่องใส่ไปทำงานเดินถนนก็คงจะแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นลักษณะเป็นทรงกระบอก อย่างที่ดิฉันถืออยู่นี้นะคะ ค่ะ ก็พูดถึงองค์ประกอบผ้าใยบัวไปแล้วก็มาพูดถึงองค์ประกอบอื่นๆที่จะทำให้เป็นงานประดิษฐ์สับปะรดเจ็ดสีในวันนี้นะคะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้อีกสิ่งหนึ่งก็คือลวดนะคะท่านอาจจะใช้ลวดเงินลวดทองหรือ ลวดพันก้านก็ได้นะคะ ซึ่งส่วนประกอบของสับปะรดจะต้องใช้ลวด ถึงสองเบอร์ด้วยกันนะคะส่วนที่เป็นตาสับปะรด นะคะเหมือนที่ฉันติดเข็มกัดอยู่นี่นะคะส่วนตาสับปะรดจะใช้ลวดเบอร์ยี่สิบหก นะคะซึ่งนิ่มหน่อยส่วนใบนะคะ ใบสับปะรดก็จะใช้ลวดสีเขียวนะคะเบอร์ยี่สิบสี่ ส่วนใบล่างนะคะเล็กหน่อยก็ใช้ลวดสีเขียว เบอร์ยี่สิบหกนะคะอันนี้เป็นส่วนประกอบที่สอง อ่าคราวนี้ที่จะขาดไม่ได้อีกก็คือเครื่องมือนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ถาวรกับงานประดิษฐ์จากผ้าใยบัว ทุกๆอย่างนะคะจะต้องใช้เครื่องมือทั้งสี่ชิ้นนี้โดยที่จะขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่ได้นะคะก็จะเป็นคีมปากแบนไม่มีฟันนะคะ คีมปากแหลม ชนิดมีฟันต้องมีฟันนะคะ แล้วก็คีมตัดลวด นะคะขนาดเหมาะมือ เล็กๆกระทัดรัดนะคะแล้วก็กรรไกรที่มีปลายแหลมมากแล้วก็มีความคมเป็นพิเศษสีตัวนี้ค่ะหารับประทานได้ตลอดชีวิตนะคะราคาก็ถูกนะคะ ซึ่งท่านไม่ควรประหยัดกับเครื่องมือเพราะจะทำให้งานประดิษฐ์ออกมาไม่สวยเท่าที่ควรนะคะสำหรับการทำสับปะรดวันนี้ก็จะใช้ท่อวงกลม ซึ่งดิฉันไม่แนะนำให้ท่านไปซื้อนะคะให้หาของที่เหลือใช้ภายในบ้าน อันนี้ดิฉันใช้ขวดมัสคาร่าที่ไม่ใช้แล้วบางท่านอาจจะกำลังดูอยู่แล้วบอกดิฉันไม่แต่งหน้าเลยนะคะไม่มีมัสคาร่าท่านก็อาจจะใช้หลอดยาดม หรือถ่านไฟฉายก้อนเล็กก็ได้นะคะอันนี้เป็นขวดเครื่องสำอางเช่นเดียวกันนะคะใช้ได้ทั้งส่วนฝาแล้วก็ส่วนตัวขวดนะคะอะไรที่เป็นวัตถุทรงกลมอะค่ะท่านให้คนในบ้านช่วยกันหาช่วยกันเก็บไว้ได้นะคะ ค่ะถัดมาก็จะเป็นฟลอราเทป นะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีกาวในตัวมีด้ายนะคะแล้วก็มีโฟมสับปะรด แล้วก็มีก้าน ก้านสำเร็จนะคะก้านต้นสำเร็จโฟมนี่ท่านจะเอาโฟมที่เหลือใช้จากการที่รองกล่องอะไรมาลองเกลาดูก็ได้นะคะโดยใช้คัตเตอร์หรือเครื่องมือที่ท่านคิดว่าเหมาะสมเกลาดูแต่เดี๋ยวนี้เขามีเกลาไว้สำเร็จนะคะซึ่งราคาก็ไม่แพงก็จะสะดวกดีนะคะคราวนี้เรามาเริ่ม วิธีทำสับปะรดกันเลยนะคะ ท่านอาจจะลองทำไปพร้อมๆกับดิฉันเลยก็ได้นะคะ แล้วลองมาดูว่า สับปะรดของท่านที่ทำไปพร้อมกับดิฉันจะออกมาเป็นสับปะรดหรือไม่นะคะ บางท่านทำสับปะรดแล้วออกมาไม่เป็นสับปะรดก็มีนะคะ แต่ดิฉันจะ เริ่มขดลวดให้ท่านดูก่อนนะคะ ใช้ลวดทองเบอร์ยี่สิบหก นะคะ ขดรอบ ฝามัสคาร่าซึ่งจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนนะคะ ให้เหลือยื่นไว้ประมาณหนึ่งเซนเท่านั้นนะคะ แล้วก็บิดสัก สองถึงสาม ครั้ง ไม่ต้องมากนะคะ แล้วก็ใช้ ครีมตัดลวดตัดเส้นที่ยาวออกนะคะ ตัดเส้นยาวนะคะ อย่าตัดเส้นสั้น หลังจากนั้นก็ใช้ครีมปากแบน บิด นะคะ บิดเพื่อเก็บงานให้เรียบร้อย นะคะ จับแล้วไม่สะดุดนะคะ จะได้ไม่เกี่ยวกับผ้าใยบัว แล้วก็จะทำให้งานออกมาเนียบสวยนะคะ ค่ะ ก็จะได้ลวดที่เป็นวงกลมอย่างนี้ค่ะ ตามทันไหมคะ ทำทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดวงนะคะ เจ็ดสิบเจ็ดวง ไม่ได้ใบ้หวยนะคะ ค่ะ นี่เป็นตาสับปะรดค่ะ นะคะ เราทำส่วนตาไปแล้วเจ็ดสิบเจ็ดวงนะคะ แล้วเราก็จะมาทำใบบนค่ะ ใบบนหัวจุกสับปะรดนะคะ ใช้ลวดเบอร์ยี่สิบสี่สีเขียว ท่านจะใช้เขียวเข้มเขียวอ่อนก็ตามอัธยาศัยนะคะ เบอร์ยี่สิบสี่จะแข็งขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใช้ ท่อวงกลมขนาดประมาณสามเซน คราวนี้เราจะเหลือความยาวไว้ ก็ประมาณเซนกว่าๆนะคะ เพื่อให้ท่านจับสะดวก แล้วก็บิดประมาณ สามสี่ ครั้งนะคะ อันนี้ก็จะบิดมากขึ้นหน่อย เพราะว่าขนาดของวงกลมนั้น ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำวิธีเดียวกันก็คือใช้ครีมปากแบน นะคะ แล้วก็ ถอดออก นะคะ อันนี้คือส่วนใบนะคะ ค่ะ ส่วนใบนี่ก็จะพิเศษกว่าตาสับปะรดนิดนึง ก็คือเราจะต้องดึงให้แหลมเป็นใบ ตอนนี้เราได้วงกลมแล้วค่ะ วิธีจะดึงให้แหลมเป็นใบก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึง ค่ะ ก็จะบีบนิดนึงช่วยตกแต่งนะคะ ให้เป็นเหมือนใบสับปะรด ทำอย่างนี้ทั้งหมด เก้า เก้าใบนะคะ จะสิบใบก็ได้ค่ะ แต่ฉันให้เลขท่านสวยๆนะคะ เป็นสับปะรดมงคลนะคะ สามารถนำไปไหว้พระนำไปมอบเป็นของขวัญนะคะ ล้วนแต่เป็นเลขสวยทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เป็นใบบนเก้าใบนะคะ คราวนี้ทำใบล่างค่ะ ใบล่างนะคะ ใช้ลวดเบอร์ยี่สิบหกค่ะ คราวนี้ใช้ส่วนฝานะคะ ใช้ส่วนฝา คราวนี้เหลือความยาวไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เหลือความยาวไว้ประมาณหนึ่งนิ้วแล้วก็บิด สามสี่ ครั้งแล้วก็ตัดลวดเส้นที่ยาวออกเช่นเดียวกันดิฉันเอาลวดออกไปก่อนนะคะเดี๋ยวท่านจะมองไม่ถนัด ก็ทำวิธีเดียวกันค่ะคือบิด ค่ะ เรากำลังทำใบล่างนะคะ บิดแล้วก็ถอดออก จากท่อวงกลมนะคะ แล้วก็ดึงเช่นเดียวกันนะคะดึง ค่ะ ให้ยาว ทำเช่นนี้ ห้าใบนะคะต่อหนึ่งหัวนะคะห้าใบค่ะคราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการหุ้มผ้า หุ้มผ้าใยบัวนะคะดิฉันขอใช้สีแดงหุ้มให้ท่านดูแล้วกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วจะใช้ทั้งหมดเจ็ดสีเจ็ดชั้นเดี๋ยวดิฉันจะไล่ให้ท่านดูนะคะ ตอนนี้หุ้มสีแดงให้ท่านชมก่อนว่าซึ่งการหุ้มนี้ใช้วิธีเดียวกันหมดนะคะ ค่ะหุ้มได้อย่างนี้แล้วก็ใช้ด้ายพัน สองสามครั้งแล้วก็ล็อกหนึ่งครั้งแล้วก็ดึงและบีบนะคะดึงและบีบ นะคะเดี๋ยวฉันล็อกอีกทีเพื่อให้ แน่นขึ้นค่ะ แล้วก็พันมาแล้วก็สุดท้ายล็อกสามครั้งค่ะกันหลุดนะคะ แล้วก็ตัดด้าย ตัดผ้าส่วนที่เกินออก นะคะ ตัดผ้าส่วนที่เกินออกตัดให้ชิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะทำอย่างนี้ทั้งหมด ดิฉันจะไล่สีให้ท่านดูนะคะจะ ชั้นแรกบนสุดจะเป็นสีเขียวเข้มทำทั้งหมดเก้ากลีบนะคะแล้วก็สีเขียวอ่อน สิบนะคะสีเหลืองอ่อน สิบสอง จดไว้ก็ได้นะคะ สีเหลืองเข้มสิบสองนะคะสีส้มอ่อนสิบสาม สีส้มแดงนะคะส้มเข้มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งสิบสองแล้วก็ชั้นสุดท้ายสีแดงนะคะเก้า นะคะ ถ้าท่านทำไปพร้อมๆกับดิฉันก็อาจจะยังไม่เสร็จนะคะยกเว้นเสก นะคะหลังจากที่เราหุ้มผ้าใยบัวตาสับปะรดแล้วเราก็จะนำตาเนี้ยมาหักฉากด้วยคีมปากแบนนะคะหักฉาก ค่ะ ให้ตั้งฉากค่ะให้เป็นมุมฉากให้ก้านกับกลีบเป็นมุมฉากแล้วก็ตัดลวด ออกนะคะให้เหลือประมาณครึ่งเซนค่ะ เท่านี้ค่ะทำอย่างนี้หมดทุกอันเลยนะคะ ค่ะเตรียมไว้นะคะทั้งหมดรวมแล้วจะได้เจ็ดสิบเจ็ดพอดีนะคะ ส่วนใบก็หุ้มผ้าใยบัวด้วยวิธีเดียวกันนะคะสีเขียวนะคะ เขียวทูโทนค่ะดิฉันหุ้มมาให้ดู เรียบร้อยแล้วเพื่อท่านจะได้ไม่เสียเวลานะคะแล้วก็ส่วน กลีบใบล่างนะคะก็หุ้มผ้าใยบัวเช่นเดียวกัน ค่ะบางท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะในในมือของดิฉันมันงอนๆนะคะทำยังไง ทำจากกลีบที่หุ้มแล้วแบนๆ ให้งอนๆให้เป็นใบที่โค้งอ่อนช้อยสวยงามไม่ต้องใช้มือดัดนะคะใช้ขวดเมื่อสักครู่นี้นะคะ กดปลายใบไว้แล้วก็โค้ง นะคะก็จะได้ใบที่อ่อนช้อยสวยงามตามธรรมชาตินะคะคราวนี้เรามาถึงขั้นตอนการประกอบกันเลยนะคะ ซึ่ง อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องใช้กาวปืนนะคะถ้าท่านไม่มีกาวปืนท่านก็อาจจะใช้แท่งกาวเนี้ยนะคะ <coughs> แล้วก็ใช้ ความร้อนจากจากเทียนหรือหรือจากสิ่งอื่นนะคะ เพื่อให้แท่งกาวนี้ละลาย ก่อนอื่นก็จะ ใช้กาวทาไปบน ยอดของก้านต้นนะคะ แล้วก็ แทงเข้าไปในรูปโฟมสับปะรดโฟมซึ่งคล้ายไข่ไก่ใบเล็กๆนะคะฟองเล็กๆนะคะ ค่ะ กะให้กึ่งกลางพอดีแล้วก็ใช้ผ้าใยบัว สีเหลืองสีที่อ่อนที่สุดในบรรดาสีที่เราเลือกทำนะคะเรานำสีอ่อนสุดมาเป็นสีที่หุ้มหัวสับปะรดนะคะ ค่ะ ดิฉันใช้สีเหลืองอ่อนนะคะหุ้ม หุ้มเพื่ออะไรคะหุ้มเพื่อไม่ให้โฟมแตกค่ะถ้าท่านไม่หุ้มเวลาที่ใส่กลีบ สับปะรดไปนะคะโฟมจะแตกหมดนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องหุ้ม ชั้นเดียวนะคะชั้นเดียวก็พอค่ะ ค่ะวิธีหุ้มก็ทำหลักการเดียวกัน แล้วก็ดึงให้ตึงพันนะคะ <coughs> ค่ะ สักสามครั้ง ขั้นตอนนี้ดิฉันขอผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ตัดผ้าส่วนที่เกินออก ค่ะเกือบเป็นสับปะรดแล้วค่ะ คราวนี้เราก็มาใส่ใบ ใบบนนะคะ ใบบนนี้จะใส่ได้หลายวิธีจะ ใส่ทีละใบก็ได้หรือท่านที่ไม่ถนัด ใส่ทีละใบก็นำมามัดรวมกันก่อนก็ได้นะคะ นำมามัดรวมกันเก้าใบเนี่ยนะคะ ดิฉันจะลองมัดให้ท่านดูสักสามใบแล้วก็จะใช้วิธีผสมผสานกันนะคะใส่แบบมัดกับแบบไม่มัดเพื่อให้ท่านทำเป็นทั้งสองอย่างนะคะ <coughs> ค่ะ นำมามัดรวมกันอย่างนี้ ค่ะ ดูทันไหมคะถ้าไม่ทันเดี๋ยวฉันแถมให้ค่ะแถมให้อีกสามใบนะคะ ค่ะใส่สับหว่างนะคะ ใช้ครีมช่วยบีบ ค่ะ สับวาง ค่ะ ค่ะท่านคงอยากจะเห็นขั้นตอนการใส่ตาสับปะรดเต็มทนแล้วนะคะ อดใจรออีกนิดนึงนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหัวจุกสับปะรดถ้าท่านเห็นว่าหกใบสวยท่านจะใส่แค่หกใบก็ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะแล้วก็เก็บงาน ใช้ฟอลเทป พันหน่อยนะคะ พันส่วนบน ค่ะตัดไอ้ที่กระลุ่งกระลิ่งออกนะคะบิดโคนให้รวมกันหน่อยหนึ่ง เพื่อเวลาแทงเข้าไปจะได้ง่ายๆนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วเราก็เจาะค่ะเจาะยอด ค่ะที่เราหุ้มผ้าไว้เพื่อไม่ให้เวลาเราเจาะแล้วโฟมแตกนะคะ ค่ะเจาะได้ลึกๆแล้วก็กว้างได้นะคะ แล้วก็นำใบเนี้ยค่ะไปใส่กาว ดิฉันขอเลื่อนลวดที่ไม่ใช้ออกไปก่อนนะคะ ค่ะ นำไปใส่กาว ค่อนข้างเยอะค่ะ เพื่อให้ยึดติดถาวรนะคะกาวนี้จะแห้งเร็วมากค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในช่องนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้หัวจุกมาแล้วค่ะ ค่ะถ้าถ้าจะใส่เพิ่มตรงนี้นะคะก็ตัด ลวดออกก่อน นะคะ ตัดลวดออก ถ้าจะใส่ด้วยวิธีที่ไม่ต้องมัดรวมกันก่อนก็ใช้เจาะทีละอันค่ะ ค่ะ ดิฉันจะใส่ให้ดูสักใบหนึ่งก็พอนะคะเพื่อเป็นแนวทาง ค่ะ ไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ท่านเป็นแนวทางนะคะคราวนี้ก็จะติดตาสับปะรดค่ะขอเลื่อน นะคะ ด้วยสีเขียวเข้มก่อนนะคะโดยใช้กรรไกรเจาะนำ นะคะให้ กะระยะห่างจากโคนประมาณ ครึ่งเซนนะคะเราต้องใส่ให้ปิดปิดโคนด้วยนะคะเจาะนิดหน่อยแล้วก็ ใช้ กลีบใบที่เราหักฉากไว้เรียบร้อยแตะกาวเล็กน้อยนะคะแล้วก็กดลงไปในตำแหน่งที่เราเจาะไว้นะคะ ค่ะแล้วก็กะระยะห่างพอประมาณไม่ถึงเซนนะคะ ใส่กลีบถัดไป นะคะ ด้วยวิธีเดียวกันแตะกาวนะคะ ค่ะใส่ซ้อนกันไป เรื่อยๆนะคะ ค่ะ ใส่กลีบถัดไปนะคะ กลีบบนทั้งหมดเก้านะคะที่ฉันทวนให้อีกครั้งสีเขียวเข้มนะคะซึ่งจริงๆแล้วท่านจะไปดัดแปลงเป็นสับปะรดแฟนซีสีอื่นๆดังเช่นที่อยู่ในแจกันในฉากนี้นะคะจะมีเป็นสับปะรดแฟนซีมีหลายสีนะคะ ไปดัดแปลงได้นะคะแต่ดิฉันทำให้ท่านดูเป็นสับปะรดเจ็ดสี ค่ะซึ่งจะสวยงามสะดุดตานะคะ ค่ะ ดิฉันจะใส่ไปเรื่อยๆทั้งหมดเก้าชั้นต่อไปก็ สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสองแล้วก็เก้านะคะถ้าจำไม่ได้ ก็จดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือถ้าท่านมีตาสับปะรดมีกลีบอยู่แล้วก็นั่งทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้หนึ่งรอบแล้วนะคะ ค่ะ กลีบสุดท้ายของชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นกลีบสุดท้ายนะคะ ค่ะก็ก็จะได้เป็นชั้นแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปชั้นที่สองนะคะท่านอาจจะกะระยะยังไม่ถูกว่าเอ๊ะจะใส่ห่างกันแค่ไหนก็ใช้วิธีทาบทาบลงไปดูก่อนก็ได้ค่ะ ทาบอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทาบดูว่าให้มันเกยเกินครึ่งไปนิดนึงไม่ต้องสับหว่างกับชั้นแรกนะคะแล้วก็เอานิ้วโป้กดไว้ในตำแหน่งที่เราจะเจาะนะคะแล้วเราก็เจาะค่ะเจาะตามรอยที่เรากดไว้นะคะ ใส่กลีบด้วยวิธีเดียวกันค่ะ แตะกาว นะคะค่ะนี่เป็นชั้นที่สอง แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆจนครบ ทุกชั้น นะคะ ชั้นที่สองนี่สีเขียวอ่อนนะคะสิบกลีบนะคะ ห่างกันพอประมาณนะคะ ไม่ต้องสับหว่างนะคะขอย้ำว่าไม่ต้องสับหว่างบางท่านจะกังวลเรื่องเพราะเนื่องจากว่ากลีบตามันไม่เท่ากันค่ะ ก็จะใส่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ เวลาที่ท่านใส่ตาสับปะรดไปเนี่ยนะคะ แต่ละชั้นเนี่ยท่านก็จะต้อง คอยคอยบีบคอยประคองให้เข้ารูป ให้จัดให้เข้ารูปทรงตลอดนะคะ ค่ะ ชั้นนี้มีสิบกลีบนะคะที่ฉันใส่ เสร็จแล้ว ใส่ไปเรื่อยๆนะคะเขียวเข้มเขียวอ่อน เหลืองอ่อนนะคะเหลืองเข้ม ส้มอ่อนส้มแดงแล้วก็สีแดงทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะเจ็ดสิบเจ็ดกลีบนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ สวยไหมคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ค่ะ ดูเป็นสับปะรดไหมคะ หรือเป็นมะละกอ นะคะ สมมุติว่าเป็นสับปะรดก็แล้วกันนะคะ คราวนี้ใส่กลีบเลี้ยงค่ะ ที่เราดัดไว้นะคะ กลีบเลี้ยงเราก็จะดัด ตรงๆอย่างนี้มาก่อนนะคะ เราก็จะใช้ฝาขวดเนี่ยนะคะ ดัดให้โค้งค่ะ ถ้าใช้มือดัดก็จะไม่สวยอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็นำมาใส่ ค่ะ ใช้ครีมปากแหลมช่วยบีบโคน ค่ะ ครีมปากแหลมนี่ใช้ในการเข้าช่อของทุกชนิดนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้ด้าย มัดนะคะ ค่ะ ใส่ไป ทั้งหมด ห้ากลีบนะคะ ห้าใบ ห้าใบด้วยกัน เอ่อ เวลาใส่จังหวะของทั้งห้าใบนี้ก็จะต้องสมดุลกันนะคะ ท่านก็มองด้วยตาว่าระยะช่องไฟให้เท่าๆกันก็ใช้ได้นะคะ ค่ะ ใบที่สาม มาแล้วใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะเป็นสับปะรดที่สมบูรณ์แล้วนะคะ อ่านอกเหนือจากที่ท่านจะทำสับปะรดหัวที่เท่านี้แล้วนะคะ ท่านยังไปดัดแปลงเป็นสับปะรดยักษ์สับปะรดจิ๋ว จิ๋วก็เท่านี้ค่ะ นะคะ เท่าประมาณนิ้วโป้ง ซึ่งอันนี้จะต้อง เอ่อใช้ความประณีตละเอียดเป็นพิเศษนะคะ ก็ให้ท่านทำไซส์ขนาดนี้ได้ก่อนนะคะ ขนาดที่ตามที่ดิฉันสาธิตให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปทำสับปะรดจิ๋วนะคะ เพราะว่านั้นจะ จับลำบากนิดนึง <coughs> ซึ่งท่อวงกลมก็จะใช้ขนาดเล็กมาก ใช้แท่งดินสอหรือตะเกียบที่กลมๆนะคะ ค่ะกลีบสุดท้ายพอดีค่ะ ออกมาหน้าตาเป็นสับปะรดไหมคะ ถ้าไม่เป็นสับปะรดก็คงจะเป็น มะละกอแล้วนะคะ งานเนี้ย <laughs> ของท่านเหมือนสับปะรดไหมคะ ค่ะ ก็เป็นสับปะรดที่เกือบสมบูรณ์แล้วนะคะ ตัดด้ายออกนะคะ พันฟอราเทป นะคะ พันฟอราเทป ฟอราเทปนี้จะต้องยืดนะคะ กาวถึงจะออก อ่าดิฉันพันขึ้นไปก่อน เนื่องจากว่าจะได้ปิดรอยด้ายให้เนียนนะคะ ค่ะ ปิดรอยด้ายทั้งหมดนะคะ ค่ะ แล้วก็ยืดพันเฉียงลงมานะคะ ค่ะ เฉียงลงมาเรื่อยๆ <coughs> แล้วก็ต้องแน่นด้วยค่ะ ค่ะ ท่านก็จะได้สับปะรด เจ็ดสีที่เป็นสิริมงคล นะคะ ค่ะ เป็นสับปะรดแล้วยังคะ หวังว่าคงจะไม่เป็นมะละกอนะคะค่ะท่านนำไปดัดแปลงเป็นเข็มกลัดติดเสื้อนะคะมีทั้งคุณจิ๋วและสับปะรดครึ่งครึ่งหัวนะคะก็จะใช้โฟมผ่าครึ่งนะคะโฟมผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปดัดแปลงข้างหลังให้สวยนะคะดิฉันทวนให้ท่านอีกครั้งหนึ่งว่า มีทั้งหมดเจ็ดชั้นเจ็ดสีนะคะเขียวเข้มเขียวอ่อนเหลืองอ่อนเหลืองเข้มส้มอ่อนแล้วก็ส้มแดงแล้วก็สีแดงนะคะ ชั้นที่หนึ่งมีเก้าชั้นที่สอง สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสองแล้วก็เก้านะคะใบบนเก้าหรือสิบใบล่างห้านะคะหวังว่าท่านคงจะ ทำรายได้และก็สนุกสนานบันเทิงกับงานประดิษฐ์จากผ้าใยบัวที่มีความประณีตบรรจงสวยงามนี้นะคะขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ